นนทชัยก้าวมาบนโลกนี้ด้วยความมั่นใจอันเปี่ยมล้น เส้นผมที่จัดทรงอย่างดี รับกับโครงหน้าที่คมคาย ผิวพรรณที่ดูแลจนไร้ที่ติ และดวงตาที่ฉายแววเย่อหยิ่ง เขาไม่เคยต้องพยายามเพื่อดึงดูดใคร เพราะเสน่ห์คืออาวุธติดตัวที่พระเจ้าประทานให้ นนทชัยเชื่ออย่างสุดใจว่า ตนเองคือศูนย์กลางของความสนใจ เป็นเพชรที่เปล่งประกายเหนือกรวดทรายใดๆ และความสัมพันธ์ทั้งหมดที่มี ก็เป็นเพียงแค่เครื่องประดับที่มาพร้อมกับสถานะและผลประโยชน์ การคบหาผู้คนของเขามีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วก็ซ้ำซาก เข้าหาด้วยความอ่อนโยนและจอมปลอม สร้างภาพลักษณ์ของชายหนุ่มผู้เข้าใจโลกและก็อ่อนไหว เมื่อเหยื่อเริ่มที่จะติดใจหรือติดกับดัก ก็จะเผยท่าแท้จริงออกมา นนทชัยก็จะเริ่มถอยห่างออกอย่างช้าๆ สนุกกับการเฝ้ามองความสับสน และบาดแผลที่เกิดขึ้นในดวงตาของคนที่หลงรักเขา สำหรับนนทชัยแล้ว ความเจ็บปวดของคนอื่น คือเครื่องยืนยันในอำนาจและเสน่ห์อันไร้เทียมทานของเขา วงสังคมของนนทชัยกว้างขวางและหลากหลายมาก เขามีนิยามคำว่าคู่เดทที่ยืดหยุ่นกว่าใคร วันจันทร์เขาอาจจะอยู่กับหญิงสาวนักธุรกิจ ที่มอบความสะดวกสบายทางวัตถุ วันพุธกับนักศึกษาสาวที่มอบความตื่นเต้นเยาว์วัย และวันศุกร์กับหญิงม่ายผู้เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ชีวิต แต่ไม่มีใครสักคนที่จะได้เข้าใกล้ใจจริงของเขา หัวใจของนนทชัยเป็นดังห้องนิรภัยที่ปิดตาย ไม่มีรหัสผ่าน และไม่มีใครเคยได้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน เขาเก่งกาจในการบริหารจัดการความสัมพันธ์เหล่านี้ ทุกการกระทำดูเหมือนจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบ ข้อความที่ส่งผิดเล็กน้อยเพื่อให้เกิดความหึงหวงเบาๆ ดอกไม้ที่ส่งไปผิดที่เพื่อจะสร้างความเข้าใจผิดอันแสนหวาน การโกหกของนนทชัยละเอียดอ่อนจนแยกไม่ออก ระหว่างความจริงกับสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้น เขารู้ดีว่าต้องพูดอะไรเพื่อให้แต่ละคนรู้สึกว่าเธอคนพิเศษ และคำพูดเหล่านั้นก็เป็นเพียงน้ำผึ้งอาบยาพิษ ที่ทำให้คนเหล่านั้นต้องจมดิ่งลงไปในวังวน ที่เขาเป็นผู้สร้างขึ้น เขามีสมุดบัญชีลับที่บันทึกรายละเอียดของทุกคนที่เข้ามาในชีวิต จุดอ่อน ความฝัน สิ่งที่กลัว และช่วงเวลาที่จะทิ้งพวกเขาไป นนทชัยไม่เคยตั้งใจทำร้ายใครอย่างชัดเจน แต่เขามั่นใจว่าการไม่จริงใจคือเกราะป้องกันตัวเองที่แข็งแกร่งที่สุด เขาเชื่อว่าถ้าคนอื่นโง่พอที่จะหลงคารมของเขา ก็สมควรที่จะต้องเจ็บปวด ท่ามกลางการวนเวียนของผู้คนมากมาย ความสำเร็จในการหลอกล่อกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย เขากำลังมองหาเกมที่ท้าทายกว่าเดิม และนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่เขาได้พบกับกานต์ธิดา กานต์ธิดาไม่ได้สวยสง่าแบบนางพญา แต่เธอมีความงามที่โดดเด่นและเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่เขาจะเคยเห็นมา เธอมีความสุขกับการใช้ชีวิต ไม่สนใจสายตาที่มองมา เธอทำเป็นไม่สนใจในเสน่ห์อันไร้กาจของนนทชัย การไม่แยแสของเธอนั้น เหมือนกับเป็นเชื้อเพลิงที่จุดไฟในความท้าทายของตัวเขา นนทชัยรู้สึกว่านี่คือการทดสอบครั้งสำคัญ เขาต้องทำให้ผู้หญิงคนนี้ตกหลุมรักจนงอหัวไม่ขึ้นให้ได้ แต่มันคือการพิสูจน์อำนาจเหนือผู้อื่นของเขา เขาใช้ทุกกลยุทธ์ที่เคยประสบความสำเร็จ สร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนความบังเอิญ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นนทชัยก็เริ่มที่จะละเลยผู้หญิงคนอื่นๆในบัญชีลับของเขาโดยสิ้นเชิง เพื่อที่จะทุ่มความสนใจให้กับกานต์ธิดาคนเดียว เขาลงทุนทั้งเวลาและอารมณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยให้ใครมาก่อน กานต์ธิดาก็เริ่มที่จะเปิดใจให้กับเขาอย่างช้าๆ แต่ความจริงที่นนทชัยไม่รู้เลยก็คือ การปรากฏตัวของเขาไปรบกวนความสัมพันธ์ที่สำคัญที่ลึกซึ้งของกานต์ธิดา นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างชาคริต ชาคริตไม่ใช่ชายหนุ่มรูปงามเหมือนนนทชัย แต่เขาคือชายที่รักกานต์ธิดาอย่างหมดหัวใจ และที่สำคัญที่สุด ชาคริตมาจากครอบครัวที่มีอิทธิพลสูง มีความเด็ดขาด และมีหัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความหึงหวง และมีความโกรธแค้นที่รุนแรงจนน่ากลัว นนทชัยเดินหน้าต่อไปด้วยความภาคภูมิใจ ในชัยชนะที่กำลังจะมาถึง เขาไม่เคยหยุดคิดว่าการเหยียบย่ำความสัมพันธ์ของคนอื่น อาจจะนำมาซึ่งผลกรรมที่รุนแรงกว่าการอกหักที่เขาเคยสร้างไว้มากมาย เขาเดินเข้าสู่กับดักที่ตัวเองขุดเอาไว้อย่างมั่นใจ ในสายตาของเขา กานต์ธิดาคือรางวัล แต่ในสายตาของชาคริต และครอบครัวผู้รักพวกพ้องของเขา นนทชัยคือผู้บุกรุกที่สมควรได้รับบทเรียนที่สาสมเท่าที่จะเป็นไปได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่พลังแห่งเวรกรรม กำลังจะเริ่มทำงานอย่างไม่ปราณี นนทชัยประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้ กานต์ธิดาถูกต้อนเข้าสู่โลกที่เขาเป็นผู้ควบคุม เธอถูกรายล้อมไปด้วยคำหวาน การเอาใจและการกระทำที่แสดงถึงความรักอันท่วมท้น ที่ดูเหมือนจะเป็นจริง แต่กลับกลวงเปล่า นนทชัยไม่สนใจรายละเอียดชีวิตของเธอมากนัก สิ่งที่สำคัญคือความสำเร็จในการทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งดูเหมือนจะแข็งแกร่ง สิ่งที่สำคัญคือความสำเร็จในการทำให้ผู้หญิงที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งคนหนึ่ง พ่ายแพ้ต่อเสน่ห์ของเขาในที่สุด การเอาชนะเธอคือการยืนยันถึงความเหนือกว่าของเขา ความสัมพันธ์กับกานต์ธิดาแตกต่างจากคนอื่นๆ ตรงที่มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าความว่างเปล่า นนทชัยได้ทุ่มเทอารมณ์ที่ใกล้เคียงกับความปรารถนาอย่างแท้จริง มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะมั่นคงกว่าครั้งไหนๆจนตัวเขาเองก็เริ่มที่จะเผลอไผลไปกับบทบาทที่ตัวเองแสดง แต่ในขณะที่นนทชัยกำลังเฉลิมฉลองกับชัยชนะที่อยู่หลังม่านแห่งภาพลวงตา ความมืดมิดก็เริ่มที่จะคลืบคลานเข้ามาโดยที่เขาไม่รู้ตัว ชาคริตไม่ได้หายไปไหน เขาก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวกานต์ธิดาอย่างเงียบเชียบ ความรักที่เขามีต่อเธอนั้นบริสุทธิ์และก็ลึกซึ้ง ชาคริตเฝ้ามองการกระทำของนนทชัยอย่างละเอียดละออ ทุกรอยยิ้มจอมปลอม ทุกสัมผัสที่เกินเลย และทุกคำโกหกที่ถูกใช้เพื่อโน้มน้าวใจกานต์ธิดา ความโกรธของชาคริตแตกต่างจากความโกรธผู้ชายทั่วไปที่อกหัก เขาเป็นคนที่มีความอดทนสูง มีระบบความคิดที่เป็นระเบียบ และมีทรัพยากรที่มากมายมหาศาลจากเครือญาติที่ทรงอิทธิพล เขามองนนทชัยเป็นดั่งศัตรูทางธุรกิจที่ต้องถูกทำลาย ไม่ใช่คู่แข่งทางความรักที่ต้องแย่งชิง ชาคริตไม่ส่งเสียงดัง ไม่มีการโต้เถียงและไม่มีการข่มขู่ มีเพียงความเงียบงันและการรวบรวมข้อมูลที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นหลักฐานอันแน่นหนา ชาคริตใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการค้นหาประวัติที่แท้จริงของนนทชัย จากอดีตที่นนทชัยพยายามที่จะปกปิดอย่างมิดชิด ผู้หญิงที่ถูกทิ้งขว้าง ความสัมพันธ์ที่พังทลาย และชีวิตคู่ที่ถูกทำลายโดยความไม่ซื่อสัตย์ของเขา ข้อมูลเหล่านี้เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่รวมตัวกันเป็นภาพของชายที่ไร้คุณธรรมอย่างสมบูรณ์ ชาคริตจ้องมองภาพของผู้หญิงทุกคนที่นนทชัยเคยหลอกลวง ความรู้สึกสงสารปนกับความโกรธแค้นต่อความเย่อหยิ่งของนนทชัยทำให้เขาต้องตัดสินใจว่าผู้ชายคนนี้สมควรถูกลงโทษ นนทชัยก็ยังคงใช้ชีวิตด้วยความประมาทอย่างที่สุด เขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครตามมาขุดคุยอดีตได้ลึกขนาดนี้ เขาเชื่อในความสามารถของตัวเอง ที่จะปัดเป่าปัญหาและความเชื่อในความฉลาด ที่จะทำให้ทุกอย่างดูเหมือนเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ การที่เขาหันมาสนใจกานต์ธิดาเพียงคนเดียวทำให้เขาละเลยการจัดการความสัมพันธ์เก่าๆ ผู้หญิงบางคนก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ความเฉยเมย และการถูกทอดทิ้งอย่างกระทันหัน ความคับแค้นใจของพวกเขาก็เริ่มเป็นเสียงกระซิบที่แพร่กระจายในวงสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาคริตได้ยินและใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างชาญฉลาด ชาคริตไม่ได้ลงมือด้วยตนเองทันที เขาเริ่มต้นด้วยการส่งสัญญาณเล็กๆน้อยๆไปยังชีวิตของนนทชัย อีเมลที่ไม่ระบุชื่อที่มีข้อความที่ทำให้เกิดความสงสัย การรั่วไหลของข้อมูลเล็กๆน้อยๆทางธุรกิจที่สร้างความเสียหายและชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นการลองเชิงเพื่อดูปฏิกิริยาและระดับความประมาทของนนทชัย แต่นนทชัยก็มองข้ามสัญญาณเตือนเหล่านี้ไปอย่างสิ้นเชิง เขาคิดว่ามันเป็นเพียงความบังเอิญหรือความผิดพลาดทางการบริหารจัดการ เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหรา วางมาดเป็นชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จในความรักและความสัมพันธ์ ในขณะที่นนทชัยกำลังเพลิดเพลินกับการได้ครอบครองกานต์ธิดาอย่างผิวเผิน ชาคริตก็ได้วางแผนการตอบโต้ถึงขั้นสุดท้าย การเปิดโปงไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่คือการทำลายนนทชัยอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านสังคม ชื่อเสียง และฐานะ ชาคริตต้องการให้นนทชัยได้ลิ้มรสของความรู้สึกการสูญเสียทุกอย่างที่เขายึดมั่น ซึ่งก็คือหน้าตาและอำนาจ เงาของชาคริตก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนนทชัยไปแล้ว เขาได้ผูกโยงโชคชะตาของนนทชัยไว้กับความแค้นส่วนตัวอย่างสมบูรณ์ และกำลังจะถึงเวลาบทลงโทษจากเวรกรรม ที่นนทชัยสร้างไว้ทั้งหมด จะถูกมอบผ่านมือของชายผู้ไม่เคยเล่นเกมความรักอย่างนนทชัย แต่เป็นผู้เล่นในเกมแห่งความรุนแรงและเอาจริงอย่างที่สุด แผนการของชาคริตบรรลุอย่างรวดเร็วและก็เงียบเชียบ ดุจคมมีดที่ซ่อนเอาไว้ในเงามืด เขาไม่ได้ทำลายนนทชัยด้วยกำลังทางกายภาพ แต่เลือกที่จะทำลายตัวตนที่นนทชัยยึดถือมาตลอดชีวิต ชาคริตเปิดเผยความจริงอันน่ารังเกียจของนนทชัยต่อสาธารณะอย่างเป็นระบบ โดยใช้หลักฐานที่รวบรวมจากผู้หญิงที่นนทชัยเคยหลอกลวง ข้อมูลเหล่านี้ถูกปล่อยออกไปแบบเป็นจังหวะที่แม่นยำที่สุด ก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมในวงสังคมที่นนทชัยพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบไว้ ข่าวลือเกี่ยวกับนักล่าหัวใจที่ไม่จริงใจ กลายเป็นพาดหัวข่าวในสื่อสังคมออนไลน์อย่างรวดเร็ว ภาพถ่ายกับผู้หญิงมากมายถูกนำมาเรียงต่อกันเป็นหลักฐานความเจ้าชู้ การงานของนนทชัยก็เริ่มได้รับผลกระทบ ลูกค้าที่เคยให้ความเคารพก็เริ่มถอนตัว หุ้นส่วนทางธุรกิจก็เริ่มแสดงความรังเกียจ การถูกมองด้วยสายตาที่ดูแคลนกลายเป็นความจริงที่หลอกหลอนเขาในทุกที่ที่ไป นนทชัยไม่สามารถซ่อนตัวจากความอับอายครั้งนี้ได้อีกต่อไป ปราสาทแห่งภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดทั้งชีวิต พังทลายลงภายในชั่วข้ามคืน สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าการถูกเปิดโปงต่อสาธารณะนั่นก็คือ การตอบโต้จากเหยื่อในอดีตของนนทชัย ผู้หญิงบางคนซึ่งเคยถูกเขาทอดทิ้งให้เจ็บปวด ก็ได้รวมตัวกันอย่างไม่เป็นทางการ พวกเธอไม่ได้ต้องการแก้แค้น แต่ต้องการให้ความจริงปรากฏ นนทชัยก็พบว่า ตัวเองต้องเผชิญหน้ากับการฟ้องร้องทางกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายทางจิตใจ และการละเมิดข้อตกลงที่เคยทำไว้ในความสัมพันธ์บางอย่าง ค่าปรับและค่าเสียหายที่ต้องจ่าย เริ่มกัดกินฐานะทางการเงินของเขาอย่างรวดเร็ว ความเย่อหยิ่งของนนทชัยทำให้เขาปฏิเสธที่จะยอมรับความผิดพลาด เขาพยายามต่อสู้ดิ้นรนที่จะแก้ต่างให้ตัวเอง แต่หลักฐานที่ชาคริตเตรียมเอาไว้แน่นหนาเกินกว่าที่จะปฏิเสธได้ ทุกความพยายามที่จะแก้ตัวกลับยิ่งตอกย้ำถึงความไม่จริงใจของเขามากขึ้นไปอีก ผู้คนที่เคยหลงใหลในรูปลักษณ์และคำพูดของเขา ตอนนี้ก็หันหลังให้ทั้งหมด นนทชัยต้องอยู่เพียงลำพังท่ามกลางซากปรักหักพังของชีวิต ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาด้วยความหลอกลวง ในขณะที่ชีวิตของนนทชัยกำลังดำดิ่งลงสู่ความมืดมิด ชาคริตก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง การเผชิญหน้าครั้งนี้เกิดขึ้นในสถานที่เงียบสงบ ไม่มีผู้คน แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ชาคริตมองนนทชัยด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ปราศจากความโกรธเกรี้ยวแบบเดิมๆ แต่นั่นกลับทำให้นนทชัยรู้สึกหวาดกลัวมากกว่าเดิม ชาคริตไม่ได้เข้ามาเพื่อทำร้ายร่างกาย เขาเข้ามาเพื่อยืนยันความสำเร็จในการแก้แค้น ชาคริตไม่ได้ต้องการเพียงแค่กานต์ธิดาคืน แต่เขาต้องการทำลายนนทชัยในฐานะผู้ที่เข้ามาแทรกแซงและทำลายความสุขของคนอื่น ชาคริตแสดงหลักฐานทั้งหมด ที่เขาเคยใช้ในการหลอกลวงผู้หญิงคนอื่นๆในอดีต และเปิดเผยว่าเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังการล่มสลายทั้งหมดนี้ เขาได้ลิ้มรสความเจ็บปวดของการถูกหลอกใช้ การถูกทอดทิ้ง และการสูญเสียอำนาจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหยื่อของเขาต้องเผชิญมาตลอด ในที่สุด นนทชัยก็เหลือแต่เพียงความโดดเดี่ยวและความว่างเปล่า ความ **หน้าตาดี**ที่เคยเป็นเครื่องมือกลับกลายเป็นตาบาป ที่ทำให้คนอื่นมองด้วยความสมเพช ความสัมพันธ์กับกานต์ธิดาก็จบลงอย่างสมบูรณ์ เธอไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่เธอมองนนทชัยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ และความเข้าใจจริงที่ว่านนทชัยไม่เคยรักใครจริงนอกจากตัวเอง นนทชัยถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เสน่ห์และรูปลักษณ์ภายนอกไม่สามารถปกป้องเขาจากผลกรรมที่ตามมา เมื่อความไม่จริงใจและความเย่อหยิ่งสะสมกัน มันก็กลายเป็นพลังงานลบที่ย้อนกลับมาทำลายชีวิตของเขาเอง